อย่างนี้ก็แล้วกันนะสอช นะ ลูกเทือกลูกเทือกลูกมากลูกมาก นะ ลูกตูลูกตูตูนี่ตูประยุทธ์นะไม่ใช่ตูจตุพร จตุพรนะเขาไม่เรียกลูกตู <laughs> อย่างนี้ก็แล้วกันอาศัยกฎหมาย นะครับสอช ฉุกเฉินเรียกมันมาไขหัวซะหน่อยสิไอ้สุรชัยนะ อืม กูดูแล้วมันทำท่าจะไปไกลไอ้คนนี้ อืมมันพูดเฉียวเฉียวกูทั้งนั้น ก็ขนาดสอช ใส่ในผังล้มเจ้ามันก็ยังไม่กลัว มันก็ยังเดินเฉียดฉิวอยู่เรื่อย <laughs> ไอ้กูจะเล่นงานมันมันก็ไม่ยอมชนมันเท่าแต่เฉียดอ่ะ ก็ไม่รู้จะเล่นข้อหาอะไรจะเล่นข้อหาเฉียดฉิวก็เอาไม่ได้จะเล่นข้อหาหมิ่นแม่นาคพระอาทิตย์ก็ไม่มีในกฎหมาย ก็เลยเรียกไปวันที่ยี่สิบหก <laughs> ไปหน่อย นึกว่าพอสอชเรียกตัวจะตกใจวิ่งหนีที่ไหนได้ล่ะกูจะหนีได้ยังไงอ่ะ แม่ไม่ใช่มันเส้นตื้นขนาดนั้นโอ้โหครับพี่น้องครับ นะ ในเมื่อ ข้อหาหมิ่นก็ไม่กลัว เพราะออกมาจะจัดงานปีใหม่ขึ้นมาอีกนี่โฆษณา จัดงานปีใหม่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะอย่าลืมนะ วัดแจ้งสิริสัมพันธ์นนทบุรีอ่านี่ถือโอกาสนี่ประชาสัมพันธ์หน่อย ชื่อสี่สอรวมพลังประสานใจจัดงานปีใหม่ฉลองชัยคนเสื้อแดงตาสว่างทั้งแผ่นดิน สี่สอก็มีนะครับสอสุนัย สอสุรชัยสอสมยศสอสมบัติ <laughs> คนที่รับเชิญแล้วด็อกเตอร์อภิวรรณวิริยชัยรับเชิญแล้ว ไม่กลัวในการขึ้นเวทีแดงสยามไม่มีอะไรจะต้องกลัว สสนนทบุรีสามคนเชิญเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นยี่สิบเก้า สามสิบ เรียบร้อยและเพื่อความมั่นคงในการที่จะถูกสอชมันมาเตะตัดขาให้ทนายไปทำสัญญาเช่าพื้นที่กับวัดแจ้งสิสัมพันธ์ไว้เรียบร้อย โดยจ่ายค่าเช่า หนึ่งหมื่น บาทและเขียนในสัญญาว่าถ้าเจ้าอาวาสยกเลิกปรับสองแสน ทีนี้ถ้าสอชหรือผู้ว่าการจังหวัดไปขอให้เจ้าอาวาสยกเลิกอย่าให้แดงสยามเช่า เจ้าอาวาสบอกได้จ่ายมาสองแสนครับ ผมย้ายไปจัดที่อื่นก็ได้ถ้าได้มาสองแสนนะนะ เออยากเลยนี่เขี้ยวยาวครับ เขี้ยวยาว เห็นไหม <laughs> ดังนั้นนะ พอสี่สอรวมพลังครับพี่น้องครับตอนนั้นประกาศสามสอตอนนั้นยังไม่สี่สอตอนนั้นสามสอเนี่ยสามสอก็ติดต่อมีสอสุรชัยสอสมยศสอสมบัติบุญงามอนงค์นี่ที่จัดงานโดย มารืนเนี้ยจัดงานตรงเนี้ยนะเออบอกว่าเราสามสอรวมพลังกันสักทีบอกเอาเลย <laughs> ต่อมาก็ได้สอสุนัยมาอีกสอหนึ่งเป็นสี่สอ <laughs> เออ โอ้โหครับ ข่าวว่อนตามเว็บไซต์ต่างๆว่าประยุทธ์จันทร์โอชา จะออกคำสั่งล่าสามสออะไรวะ แม่มีตอนนั้นว่อนเลยคนก็โทรศัพท์อาจารย์อาจารย์ เนี่ยได้ข่าวว่าประยุทธ์มันสั่งล่าสามสอนะอืม อืมผมว่าก็ไม่เป็นไรไอ้นี่มันเป็นแผนตีป่าให้เสือตื่น เพราะขนาดแต่ละสอเนี่ยก็น่ากลัวอยู่ทั้งนั้น ใช่ไหมทีนี้พอสามสอรวมกลางเนี่ยสามสอพอสี่สอรวมพลังประสานใจโอ้โหมันน่ากลัวขนาดไหนก็แกล้งปล่อยข่าวคูแค่นั้นเอง เขาเรียกว่าแผนตีป่าให้เสือตื่นเสือมันมาวนเวียนอยู่รอบๆเล้าไก่หลังบ้าน ก็ทำให้เสียงมันกระทึกครึกโครมเสือตกใจจะได้หนีเข้าป่าลึกไป แม่แผนนี้จะเอามาใช้นี่ก็เหมือนกัน ถ้าสามสอเส้นตื้น พอได้ข่าวว่าประยุทธ์ผบทบออกคำสั่งล่าถึงขนาดบอกว่าพันเอกอะไรอะที่ลพบุรีเป็นมือล่าสังหารโอ้โหถ้าสามสอตกใจก็ลงใต้ดินตามอริสมันไป พอลงใต้ดินตามอริสมันไปแล้วจะมาได้นั่งพูดอยู่ตามเวทีนี้ได้อย่างไรล่ะ พี่น้องเห็นไหมฉลาดนี่ เออแต่บังเอิญแผนตีป่าให้เสือตื่นไม่ได้ผล เพราะว่าเจ้าสมบัติบุญงามอนงมันเสือหนุ่มกำลัง แกร่งมากห้าวไม่กลัวป่าแตกครับไอ้นั่นห้าวมากมันไม่กลัวส่วนสมยศไอ้นี่เสือมันก็มีประสบการณ์ไอ้นี่เสือฉกรรจ์ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยกลัว ส่วนสอสุรชัยไอ้นี่เสือแก่หูตึง <laughs> หูก็ตึง ตาก็มัว มันตีจนป่าราบกูยังไม่ได้ยินว่ะ เขามาบอกสอสุรชัยโน่นเขาตีป่าแตกแล้วเนี่ยกูบอกกูยังไม่ได้ยินเลยว่ะกูหูตึง <laughs> เพราะฉะนั้นมึงตีให้ตายกูก็ไม่ปล่อยเพราะกูหูตึง ไม่ได้ผลครับตีป่าเสือแตกให้เสือตื่นก็ไม่ได้ผลสมยศสมบัติจับไปขังพักหนึ่งก็ไม่ได้ผลสรุชัยข้อหาหมิ่นก็ไม่ได้ผลเรียกสอชเรียกไป แม่มึงนึกว่ากูกลัวคุกอะแพ็คกระเป๋าเรียบร้อย กางเกงขาสั้นสองตัวเสื้อยืดสี่ตัว ยาเบาหวานเรียบร้อยสบู่ยาสีควันผ้าขาวม้าครบพายสะพายกระเป๋าไปเลย อ้าว ก็นึกว่าเหมือนกับแผนป๋าเปรมตอนเชิญผมเป็นทูตมาเจรจาที่สุราษฎร์เนี่ย เชิญเป็นทูตหาแล้วมึงจับเข้าคุกเลย <laughs> ว่ากูเจอดอกสองนี่แล้วมึงเที่ยวนี้ <laughs> ไอ้เที่ยวนั้นกูเจอกับทุบเท่าเที่ยวนี้กูเจอกับไอ้สอจ เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแม่ลำบากพอย้ายไปอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าญาติอยู่ตรงไหนญาติก็ตามหาไม่ถูกเรียบร้อยเตรียมไปฮะสอชบอกว่าเนี่ยความจริงผมเตรียมกุญแจมือมาแล้วเพราะว่าก็ผมก็เตรียมกระเป๋ามาแล้วเหมือนกันอ่ะ คุณจะเอาไปขังไหนอ่ะ ค่ายอดิศรสระบุรีเหรอหรือว่าจะพิเศษกรุงเทพถ้าพิเศษกรุงเทพก็พอดีเนี่ยผมอยากไปเยี่ยมพวกนั้นอยู่ในคุกพอดี ยังไม่มีโอกาสไปเยี่ยมมาเลยก็อยากไปเยี่ยมทีนี้พอไปเยี่ยมเขาให้สิบห้านาที นะดังนั้นถ้าหากว่าจะจับไปขังสักสองสามเดือนมันจะได้เยี่ยมกันเต็มอิ่มไง แล้วก็พรรคพวกเรือนจำพิเศษกรุงเทพทั้งผู้คงผู้คุมอะไรถามหาอยู่เรื่อยสรุชัยเมื่อไรจะมาสักที <laughs> โอ้ ก็บอกศิษย์เก่า ศิษย์เก่า บางคนบอกอ่ะนี่พี่สรุชัยไอตอนพี่ติดอยู่ตอนนั้นผมแค่ ซี สอง ผม ซี แปด แล้วนะตอนนี้นะ เป็นหัวหน้าแดนแล้วนะตอนนี้นะ เป็นรองอธิบดีอยู่ตั้งสองคนนะ นะอันวันนั้นไปเยี่ยมที่ ไปเยี่ยม พวกเราที่ขอนแก่นสี่คนเนี่ยไปกับขบวนจักรยานของแปะบางสนาน พวกนี้ก็บอกเนี่ยพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมคนเสื้อแดงที่ถูกขังอยู่สี่คนขอนแก่น ผมว่าเออผมไปด้วย ใช่ไหมปรากฏไปถึงติดต่อเขาบอกว่า นักผู้ต้องขังชายเนี่ยห้ามเยี่ยมช่วงเช้าต้องไปเยี่ยมช่วงบ่าย และเยี่ยมเนี่ยข้าวเยี่ยมได้ทีละสองสามคนและก็เยี่ยมได้แค่ประมาณสามสิบนาที อ่าทำไงอ่ะพี่น้อง ผมก็ต้องอาศัยอะไรอ่ะในฐานะศิษย์เก่ากรมราชทัณฑ์นะ ผมศิษย์เก่าอ่ะ นี่หนังสือกรมธรรม์ส่งไปให้ประจำนะวารสารราชทัณฑ์นิสิตเก่า อยู่มาตั้งสิบหกปียกหูโทรศัพท์กริ้งเลย ใครครับอ๋อท่านรองอธิบดีหรือครับ ครับพี่มีอะไรมั่งพี่คือเนี่ยผมตอนนี้คนเสื้อแดงกันมาสักสี่ห้าสิบคนจะเยี่ยมคนเสื้อแดงที่เรือนจำขอนแก่น ทีนี้ระเบียบเขาช่วงเช้าเขาไม่ให้เยี่ยมและเขาก็ไม่ให้เยี่ยมจำนวนมากช่วยอำนวยความสะดวกให้หน่อยกริ้งเดียวครับมาเรียบร้อยต้อนรับเชิญเลยครับ เยี่ยมได้ห้องพิเศษ เยี่ยมห้องทนายอะพิเศษ แล้วพี่เข้ามาได้ชุดหนึ่งห้าคนห้าคนเยี่ยมได้จนหมด <laughs> พี่น้องเยี่ยมไม่จำกัดเวลาเลยเห็นไหม อ่า เพราะงั้นกลัวอะไรอะติดคุกอะมีพรรคพวกเป็นรองอธิบดีเนี่ย เนี่ยคนใหม่เนี่ยผมไม่รู้จักอะชาติชายสุทธิกลมถ้าคนก่อนพรรคพวกกัน นะครับนักทีจิตสว่างพรรคพวกกัน อืม ยิ่งอธิบดีคนก่อนแล้วโอ้กับผมเนี่ยเรียกวีรบุรุษเลยเพราะอะไรอ่ะนักโทษมันจราจนเรือนจำทุ่งสงผู้ว่าแก้ไม่ได้ผู้การตำรวจแก้ไม่ได้ใครแก้ไม่ได้ผมเข้าไปแก้ให้เดินไปเจรจากับนักโทษ นักโทษพอเห็นผมอ้าวลุงสรุชัยมาแล้วมันรู้จักผมมันนักโทษเก่าไง <laughs> เจรจาโอ้ยอธิบดีเนี่ยโอ้ชอบใจมากกับผม <laughs> นี่ครับนะเพราะฉะนั้นบอกถ้ามึงจะพากูเข้าเรือนจำนะกูไม่ได้